สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจวดนะครับ กลับมาบ้านพี่น้องเอ้ย คาเขียงเลยจุคาเขืองนะครับแซ่บๆโอ้คาเขืองปะนะ <laughs> คาเขียง <laughs> นะครับ มีเนื้อนะครับ มีตับสามสิบกีบ มีคันแทนา มื้อนี้ได้คันแทนาแบบใหญ่ๆเลยก็ลองเอ้ยลองเบิ่งเที่ยมันพลอยเนาะพี่น้อง แจ่ว เบิ่งโลดครับ ขี้เพี้ยล้วนๆ ขี้ล้วนๆพี่น้อง บอกเลย แล้วก็ผักเรามี เอ่อ ยอดตุ่มฝรั่งนะครับ นี่ยอดตุ่มแขกหรือว่ายอดตุ่มฝรั่งเนาะ ผักชีผักสะระแหน่ มาข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ย เสียอย่างเดียวบ่ได้คิดว่าสิกินลาบก็เลยบ่ได้ซื้อสะเดาครับ แต่ว่านี่ก็ขมแล้วล่ะ คำแรกสามเกลอ สี่เกลอ อืม ตับ ผ้าขี้ริ้ว เนื้อ เฮ้ย จัดเลยจัดเลยพู้นน่ะ เหนียวตุ้ยๆพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ แจ่วก็ขมอำลำ อืม มื้อนี้ลม กลับมาบ้านครับพี่น้อง อืม คือเก่า แซ่บๆจวดๆ ตับ คันแทนา เนื้อ เบิ่งเอาโลดครับ อืม เนื้อนุ่มละลายในปากคักเด้อ แซ่บ เป็นไงพี่น้องเปลี่ยนมุม อืมแซ่บแฮงแซ่บแฮง สามสิบกีบ <coughs> พู้นน่ะ อืม โหระพาก็มี อันนี้อิหยังก็คือ อั่น ไข่หลัง ลองชิมลองเบิ่งครับ บ่หลายดอก ลองเบิ่งว่าสิมักบ่นะ เห็นแต่เพิ่นกิน อืม เป็นแบบ กรุบกรุบกรุบ เนื้อพันตับ เนื้อพันตับกับอั่น เนื้อพันตับกับอั่น คันแทนา แจ่วแคนอั่วตั่ว อืม ตับล้วนครับคำนี้ อืม จะแม่นแซ่บ อืม เนื้อมันเป็นเนื้อส่วนสันนะครับ มันเลยแซ่บพี่น้อง <coughs> พู้นน่ะ อยากให้เห็นเดะ กว่าสิจกให้เบิ่ง อืม มื้อนี้ลมเย็นดีดี เขาจั่งว่าหน้าหนาวแหน่ อืม ตับอีกครับ จวด อืม หวานจ๊วยจ๊วย อืม อืม เนื้อแหม มื้อนี้ ซื้อเนื้อถูกร้าน มีเนื้อสัน ลองเอาแต่มันลองเบิ่งก่อนนะพี่น้อง คันแทนา อืม เบิ่ง ตอนใหญ่ๆ <coughs> แต่ว่าบางๆ คุยแจ่ว ได้เนื้อมา โลหนึ่ง นะครับ สั่งมาโลหนึ่งพี่น้อง เอามาเฮ็ดอั่น ส้ม คิดอยากส้มอีกแล้ว ส้มยักษ์ แซ่บเลยเดะครับ ส้มยักษ์ เบิ่งเนื้อ กินเข้าไปนี่ ว่าแม่นละลายในปาก อืม อืม อิ่มครับบัดพี่น้อง แซ่บ สมอยากครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันนะเด้อนะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ